กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ถ้าเป็นการเมืองมีอะไรให้เราจับตาบ้างคะพี่สำราญ
ก็ after shock หลังอภิปรายมีไหม มีนะ
น่าจะมีค่ะ ปรับคอรมอไง
ใช่ เราจะคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนานิด้า
อือฮึ
นะหลักสูตรยาวหน่อยนะครับอาจารย์พิชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณอุบลรัตน์และท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ถามผู้ช้าเดียวเลยอาจารย์คลุมเลย หลังอภิปรายมี
ครับ
after shock after shock นี้คือการปรับครม.ปรับครม.นี้เขาบอกว่าให้จับตาไปที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะ comeback ถ้า comeback มานี่ after shock ไหมอาจารย์
ถ้า comeback มาจริงถ้ากล้าทำก็ ถือว่ามีเป็น after shock ได้นะคุณสำราญ
ค่ะ
after shock ได้
เพราะว่าทางคุณคุณธรรมนัสเนี่ยก็ยังมีปมปัญหา
ครับ
ที่อาจจะถูกร้องเรียน เรื่องของจริยธรรมอยู่ได้
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยครม.เนี่ยก็อุตส่าห์ส่งเรื่องไปถามศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
อืม
ค่ะ
แต่ว่าศาลศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านก็ไม่รับเรื่องนะ ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าตั้งคุณธรรมนัสขึ้นมา ก็จะทำให้คุณแพทองธารต้องแบกรับความเสี่ยง
อืม
อ๋อ
ที่จะถูกร้องเรียนเรื่องปมจริยธรรมได้ แฉกเช่นเดียวกับที่คุณเศรษฐาอาจจะเคยโดน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองปัจจัยนี้ผมคิดว่า อาจจะทำให้ทางคุณแพทองธารหรือแม้กระทั่งคุณทักษิณเอง ก็อาจจะไม่ไม่กล้านะ
ไม่กล้า
ที่จะให้คุณธรรมนัสเนี่ยเข้ามา นั่งในตำแหน่ง รัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะให้บุคคลอื่นเข้ามานั่งแทน หรือไม่นะนั่นก็น่าน่าจะเป็นทางเลือกที่มีความเซฟหรือว่าปลอดภัยมากกว่า ที่จะไปเสี่ยงที่จะตั้งคุณธรรมนัสเข้ามา
ต่อให้มีต่อให้
แต่ถ้าถ้าหากว่าทางคุณธรรมนัสเขากดดันมากๆเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องแบกรับความเสี่ยงเหมือนกันนะคุณสำราญ
อ๋อ
แต่คุณแพทองธารคงไม่น่าจะกล้าหรือเปล่าคะ ถ้าฟังจากที่อาจารย์พิชัยวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้
แต่ว่า ถ้าคุณพ่อต้องการแต่คุณลูกยัง ย้อนแย้งอยู่ในใจเนี่ยอาจารย์พิชัยคิดว่าจะออกยังไงอะ
เออผมว่า ทาง คุณพ่อเนี่ยก็อาจจะ อาจจะต้องตามใจคุณลูกมากกว่านะคุณสำราญ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าคือถ้าคือประเมินว่าถ้าคุณธรรมนัส นั่งจริงๆเนี่ย ผมคิดว่ามีร้องที่ไปยื่นเรื่องแน่
มีคนร้องแน่นะอืมอืม
คุณสำราญ
อืม
แต่พอไปยื่นเรื่องเนี่ย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญท่านไม่รับเนี่ยมันก็จบไปไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าท่านเกิดรับขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยุ่งเลยนะ
ค่ะ เออ
อืม
ยุ่งเลยว่าเพราะว่าถ้าเกิดรับขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า จะต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อันนั้นก็ยังเป็นคำถามก็จะมีความเสี่ยง
แต่ถ้าเขาสังเคราะห์วิเคราะห์กันดูแล้วก่อนจะ
แล้วก็ยัง
ตั้งเนี่ยนะคือถามกฤษฎีกาถามโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ วัดดวงไปคล้ายๆว่าอันนะ คุณผู้กองไม่เหมือนกับคุณพิชิตชื่นบานอย่างนี้อาจารย์พิชัยคิดว่าเป็นไปได้ไหม
ครับ ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถึง คือเงื่อนไขมันไม่เหมือนเสียทีเดียวเพราะว่า
ใช่
กรณีคุณพิชิตนั้น ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ สิ่งพฤติการของคุณพิชิตเนี่ยก็ ทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็อาจจะ
อืม
มีปมปัญหาค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ากรณีคุณธรรมนัสนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ในอดีต ยาวพอสมควรนะ แต่แล้วก็เคยมีศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยแล้วว่าการอะไรนะติดคุกต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
ไม่นับนะไม่นับต้องคุกไทยเท่านั้นจึงนับนะ
นั่นดิ เออ
จำได้ใช่ไหมตอนที่
จำได้จำได้
จำได้ค่ะ
สมัย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ
อาเคยตีความแล้ว
เออ
แต่คราวนี้เนี่ยก็คือว่า เรื่องจริยธรรมมันคือมันกว้างกว่านะคุณสำราญ
ครับครับ
มันกว้างกว่า
ค่ะ
มันเปิดทางเปิดช่องให้ตีความมากกว่าคือจริยธรรมมัน
อืม
น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นสากลและเป็นเรื่องที่ข้ามพรมแดนนะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางศาลก็จะตีความแต่ว่าในมุมมอง
ครับครับ
ในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ
เสี่ยง
กว้างกว่าแล้วก็ทำให้มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงดัง
แต่ถ้าเขาประเมินว่า ไม่มีความเสี่ยงใดๆแล้วก็สามารถคุมสภาพทาง ทางศาลรัฐธรรมนูญได้เนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยกรณีคุณเศรษฐาเนี่ยก็แบบบุดบิดนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบชนะกันขาดลอยเพราะว่า
ห้าสี่ห้า
เสียงเดียว
มีศาลรัฐธรรมนูญ
สี่
เอง
จำนวนไม่น้อยนะ
ค่ะ
อืม
ที่เห็นว่ามันมันไม่ใช่เป็นปมปัญหา
ดังนั้นนี่ต่อให้ผู้กองมีเสียงเพิ่มอีกสิบเสียงสิบห้าเสียงอาจารย์พิชัย
ทางจริยธรรม
ก็คงจะได้จำนวนเก้าอี้เพิ่มแต่ว่า รัฐมนตรีนั้นอาจจะไม่ใช่ผู้กอง นะอาจจะต้องใช้คนอื่น
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าคือในสถานการณ์แบบนี้ ความอยู่ความปลอดภัยหรือว่าความเสี่ยงต่อคุณแพทองธารเนี่ยน่าจะเป็น ความสำคัญลำดับหนึ่งของทางคุณทักษิณหรือว่าสำหรับคุณตัวแพทองธารเอง
ครับ ครับครับ
นะ ในส่วนในการที่จะตอบแทนคุณธรรมนัสนั้นก็อาจจะใช้มาตรการอื่นๆอย่างเช่นอาจจะเพิ่มเก้าอี้ให้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ส่วนการปรับครม.อาจารย์พิชัยคิดว่าจะ ปรับเล็กๆนิดหน่อยหรือว่าจะยังไม่ปรับกันทอดไปอีกสักพักหนึ่ง
ผมคิดว่าถ้าจะปรับเนี่ยก็น่าจะโน่นเนี่ยพฤษภามิถุนา
โอ้โห
อืมกลาง
อ่ะ
ลากยาวเลย
ปีเลยนะคะ
ก็คือในช่วงช่วงช่วงจังหวะนี้ในสถานการณ์ที่มันมีแผ่นดินไหวเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะพยายามที่จะไม่สร้างแรงกระเพื่อม
ค่ะ
อ๋อ
อื่นๆอ่ะให้รออาจจะรอให้สถานการณ์
อ่าฮะ
มันอาจจะคลี่คลายไปสักระยะหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
อาจจะเป็นเดือนพฤษภาหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะ มีการปรับในช่วงนั้นได้เหมือนกันซึ่งคนที่จะปรับเนี่ยถ้าจะปรับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปรับกันภายใน
แล้วถ้ามี
ภายในหนึ่งก็คือภายในพรรคเพื่อไทย
ครับ
และตำแหน่งที่มีแนวโน้มจะถูกปรับมากที่สุดในมุมมองผมก็คือรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ
อืม
ต่างประเทศ
อ่ะ
ท่านมาริ
คุณ
อืม
ศเหรอคะ
มาริศ ครับใช่อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากเรื่องอุยกูร์นะครับ ที่ทางสหรัฐระงับการให้วีซ่า
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ระดับสูงซึ่งคิดว่า มีน่าจะมีรัฐมนตรีสามคนที่จะอยู่ในลิสต์นะ
อืม
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องนี้ก็คือคุณภูมิธรรมคุณมาริศแล้วก็คุณทวีแต่ว่าบังเอิญว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นเบอร์สามพลังอำนาจเยอะแล้วก็อาจจะไม่ต้องติดต่อกับต่างประเทศมาก
ครับ อืม
ก็อาจจะ
อืม
ความแข็งแกร่ง เขาก็คงยังมีอยู่ ส่วนคุณทวีก็เช่นเดียวกันนะครับก็ทำงานใกล้ชิดแล้วก็ทำงานจะต้อง ดำเนินการหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องหัวสวอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยังถือว่าเป็น มือสำคัญของทางเพื่อไทยเขาคงไม่ปรับออก
ครับ
แต่ว่าคุณมานิตนั้นเนี่ย ก็สามารถที่เนื่องจากว่า ความสำคัญภายในพรรคเนี่ยมันไม่มากเท่ากับสองคนนู้น
อืมอืม
ก็มีโอกาสที่จะถูกปรับออกได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มากเรื่องเกี่ยวกับผลงาน ก็คือคุณพิชัย
กระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์
รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
ครับ
อันนี้ก็น่าจะมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้ว
อืม
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอันหนึ่งที่เขาจะนิยมปรับบ่อยๆเป็นแบบแผนก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอันนี้ก็เหมือนกับหมุนเวียน
อ๋อ ครับ
นะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
ค่ะ
ตอนนี้จะมีคุณน้ำอาจารย์จูศักดิ์ใช่ไหม
ค่ะใช่
ก็อาจจะเอาคนอื่นเข้ามาให้ผลัดเปลี่ยนกันบ้าง
อาจจะถึงคิวคุณน้ำก่อน
น่าจะไม่เกินสามตำแหน่งนะ
ไม่เกินสามตำแหน่งนะ
อืม ในในเพื่อไทยครับ
อ่าอ่า
ส่วนในพรรคการเมืองอื่นเนี่ย ที่ผมคิดว่าที่อาจจะถูก ปรับได้เหมือนกันนะถ้ามองดูภาพลักษณ์เนี่ยก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น
อ๋อ
ตอนตอนที่ประชุมสภาเนี่ยก็
รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
ครับ
แสดงท่าทางก็ น่าดูเหมือนกันนะก็อาจจะโดน
ครับ อืม
เป็นเป้าหมายแล้วก็ยังมีเรื่องอยู่ที่ปปช
ค่ะ
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการ ขอการให้ส่ง คนอื่นเข้ามาแทนในพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ค่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับตอนนี้เอาภาพไฮไลท์ก่อนไฮไลท์ก่อนพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยมากันอีกทีนะอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณอาจารย์
ครับครับ
พิชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลกที่ภูเก็ต
ก็ ก็ไม่เหนือความคาดหมายนะอาจารย์ก็คงมองคล้ายๆกับที่เขามีกระแสข่าวมาบ้างแล้ว
ค่ะ สามสี่เก้าอี้นะพี่สำราญ
คุณมาริศคุณพิชัย
ใช่
และก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ค่ะ ซึ่งให้น้ำหนักไปที่คุณจิรพรมากกว่าท่านชูศักดิ์สิรินิน
ผู้มือ ใช่
แล้วก็อีกเก้าอี้หนึ่งคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์จากรวมไทยสร้างชาติ
อ่าแล้วก็เป็นภายในภายในพรรคจะต้องเอาใครมาแทน
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องมหาดไทยแต่ท่านไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ
นะฮะ แต่เฉพาะหน้าในพรรคร่วมจะต้องตกลงกันเรื่องนี้ก่อนนะซึ่งโอกาสต่อไปเราค่อยมาขยาย ศึกเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ก็จะเอาภูมิใจไทยก็จะลงพรรคกล้าธรรมก็จองอยู่
ค่ะ ค่ะ
พลังประชารัฐของลุงป้อมก็จะไม่ถอยโอ้โหสี่สำนักสู้กันที่นคร
ติดตามกันต่อไปนะคะ